เอ้า อันที่สองของนาสะคาม
นี้บั้งไฟดอกของคุ้มนาสะคาม ป๋าหมานท่านผู้ทรงคุณวุฒิอีกท่านหนึ่งนะครับ กำลังสิขึ้น โอ้ ขึ้นแล้วตัวนั้นนะ โอ้ ขึ้น
ปาด แม่พร เจ้าคือหมานแท้
โอ้โห โอ้โห ปีที่แล้ว
ปาด สวยงามครับผม
ปีนี้คือดอกงามเถอะนะ พี่น้อง เบิ่งเด้อพี่น้อง ดอกงามดอกกว้างขึ้นสูงบ่ ในการแข่งขันมันสิมีดอก ถ้าดอกออกข้างเยอะๆ ดอกแตก
ถือว่าเข้าดีเนาะ
เอาเอ็น มีเน็ตบ่เห็นพ่อวิดีโอให้บ่เบิ่งแนวว่ามีเน็ตเขาคือพ่อบ่ได้อะ
เดี๋ยวจังกะเบิ่งวิดีโอเอา
แม่นอยู่ แต่อยากให้มันเห็นน่ะ เอาโลด
บ่มีเน็ตจักเทื่อเลย
ครับพี่น้อง
หมดแล้วบ่
นั่นเด้ที่ด้วย
เพิ่นหมดแล้วบ่นี่
บ่แล้วเนาะ
ยังอีกอยู่บ่
เออ
โอ้
พุ้นน่ะ ตั้งซ้ายไล่อยู่พุ้น
ว่างหันหนักหำพุ้นเนาะ บาดนี้งวดนี้บ่หนักหำเด้ มันก็เลยผ่านเข้า
คุ้มใต้ต้องถามก่อนครับ เมาบ่ครับ
นะครับ
บ่ปานใดอ่ะ
เฮ้ย เขียว
บ่มีเหล้ากินบ่เมา
คุ้มใต้บ่เมาแต่เหล้าอึด
มันซวงเลย
บ่ได้กินมาพุ้นละสามลังอะนะ เอา พร้อม
พร้อมแล้วบ่นี่
ฮะ ไว้
ไปยังลูกหลานนะครับ ผู้ใดที่จุดลูกบอลนะครับ หรือบั้งกะโพก จะโยน
บั้งแรกเด้อพี่น้อง บั้งไฟดอกครับ คุ้มใต้ครับพี่น้องผม
บั้งน้อย บั้งน้อย
โดนแล้ว
น้อยอยู่ติใหญ่ปาน
เออ บั้งน้อย
แล้ว
บั้งน้อย
โตะกับอันบั้งของนาสะคาม นาสะคามอยู่หั่น ปีกายแบงใดก่อครับ ของนาสะคาม
กำลังดี
กำลังดี
ปีนี้อะที่ดี
แก้มือ
กันพร้อมนะครับ มีสองบั้ง คุ้มใต้กับนาสะคามนะครับ มีสองบั้งนี่ ส่วนโยเตรียมพร้อมแล้วครับนี่
ล่มตก
เอา ล่มหางล้างฮูแล้วเรียบร้อยครับ
มีครับ มี เดี๋ยวก็มีตรง
สู้กันนี่ ซีนจักโลหน่อย
เอาดิ
เอา เป่ามนต์แล้ว เป่ามนต์
เป่ามนต์ เอาให้ขึ้นสูงๆ เดี๋ยว
เป่ามนต์แล้ว จารย์วู อีสานสะออนครับ เป็นผู้
ครับผม ยาวแล้ว จูดเองกับมือ
มีการเป่าอีกต่างหาก
เป่า เอาพี่น้อง กำลังไหม้
เป็นผู้จุด
มือคือค่อยแท้
แม่น่ะมันบ่ลุก ตะกร้า
เอา เข้าแล้ว
เบอร์ 26
เอา จวด จวด
เบอร์ 26 ครับ 26 เบอร์ 26
เบิ่งพี่น้อง ความงามความอลังการของบั้งไฟดอกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องผม
กระติบข้าวเบอร์
จูดเองกับมือปานนี้สิบ่งามบ่เหรอ
76 76 โอ้ งาม งาม
เอา โอ้ สวยงามครับ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้านว่าจังได ตอดเงางึกงึก เออ
ขึ้นอย่างสวยงาม
ยังบ่ทันได้ขึ้นสูงนะครับ ต้องถอย ยกไกลโพด โอ้
<laughs>
โอ้ แบบสูงนะครับพี่น้องผม 50 เมตรได้ครับ โอ้ ปาด ดังครับพี่น้อง ปาด ปาด เอา ปาด ขนหัวลุกพี่น้องผม แจ๋วแจ๋ว โอ้ย สวยงามครับ โอ้ย สวยงามครับพี่น้อง จูดเองกับมือครับ โอ้ เริ่มค่อยลงแล้วครับพี่น้องผม โอ้ย แจ๋วแจ๋วแจ๋ว
สามหน่วยนี่ สอง หนึ่งหน่วย หน่วยที่สอง หน่วยที่สอง
มันก็ออกข้างเอา เออ
แตกข้าหัน
หน่วยที่สาม
บั้งที่สาม
โคกกลางสาม อีกหนึ่งหน่วย แสดงว่าช้าง
เนาะ
โคกกลางสอง ช้างโคกกลางสามนะครับ สองหน่วยเนาะ
ยังได้วะ
มันผิดจูดสองฮูบ่เหรอ
บ่ บ่ บ่
เออ ไหม้ดอกโคม ตาย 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 เฮ้ย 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 ไปเสยเหรอ โอ้ย ไปเสย โอ้ มือแฮงโพด มันควัน
ศรมันใหญ่
เอิ้น โอ้ ถืกเจ้าของ โอ้ย
จังดอกงาม
เอามือค่อยๆ เด้อว่าน่ะ ซ้ำนี่เด้อบัด มือขับมันรุนแรงโพด ศรใหญ่คือว่า
ไอ้ทางใต้มันแดงๆ เนี่ย มันแดง มันบั้งน้อยโพด ปีหน้าสิพยายามหาบั้งใหญ่
ๆ นี่ซ้ำนี่มันยังงามนี่ นี่ นี่ พอดีเลยนี่ โอ้ย แจ๋ว
นี่แหละ มันสู้อยู่จักเคิ่งชั่วโมง ยังงาม
นี่ แบบนี้แจ๋ว
แจ๋ว
แจ๋ว เฮ็ดแต่เหล้าหน่อย
ว่าเฮ็ดแต่เหล้าหน่อย
<laughs>
แจ๋ว
ตัวสูง อันนี้คือที่เอารางวัลนะครับนี่ ขึ้นไปแล้ว
ผู้ใดมัดตะเกียงลูกสุดท้ายว่าซั่นเจ้า
ฉลุย ฉลุย
โอ้โห พวกมันดับ โอ้โห พวกมันขึ้นน่ะ มันดับ
บ่หนักหำครับ เข้าห่วงจะ แต่อย่าลืมเด้อ
สุกตอนมัน
บั้งไฟหน้าแคบ ไฟหน้าแคบ โอ้ย
มันบ่ได้ดับ
ไฟหน้าแคบ พยายาม
ก็ไปสุกมันเรา
ได้ให้มันวิดบ้าน
เออ โอ้
แม่นหยังละบัด
ตื่นหมด
คิว 3 ลงทะเบียนครับ
โอ้ย ไปเสยว่าบ่ใหม่อ๋อ นนท์
ไปเป็นบั้งเอว 3 เด้อ
กระดาษมันดี
สาม ว่างานผ่านเนาะ ผ่านก็ผิดถูก
ไฟดอกก็กำลังขึ้นอย่าง
บั้งไฟดอกของพี่น้องกลุ่มใดเฮ้ยท่านสารวัตร
กลุ่ม 1 กลุ่ม 6
16 นาหนองว่า โอ้ ดอกคืองามแต่เฮ้ย แต่ว่าบ่ทันได้แฮงปานใด
ขึ้นแบบนิ่มๆ ครับ
ขึ้นแบบนิ่มๆ สงสัยจะใช้ถ่านห้ามั้ง ถ้าเป็นถ่านห้าพี่น้องครับ มันสิขึ้นไปเรื่อยๆ เด้อ
ว่าท่านไปแม่
ถ้าเป็นถ่านห้า มันเริ่มขึ้นแน่แค่หน่อย
สิเฮ็ดจังใดเข้าไปน่ะ สิเฮ็ด
จม จมคม จมคม
เฮ้ย
ฮะ โอ้ย มาแล้วบ่เนี่ย ว้าว ดีใจ ดีใจ
มันอยาก
พี่
โอ้ย เบิดเหรอ
ไปโจมกันนี่ อธิบายแบบละเอียด
นาสะคาม บั้งไฟดอกนาสะคาม <laughs> โอ้ ดอกสวย เริ่มต้นใหม่ ขึ้นไปแล้ว สู่อีปึ๊ดอีกแล้วนะครับ
ไฟดอกนาสะคามนะครับ ดอกสวยงามนะครับ ขึ้นพอดีพอดีนะครับ ปีนี้ช่างเพิ่นแน่นอน
ช่างใหม่ใช่ไหม ปีที่แล้วก็งามอยู่ดีเนาะ ท่านสารวัตร
ปีที่แล้วก็งามครับ
ปีนี้
ปีนี้ก็งามไปอีก
ปีนี้ก็งาม
มันดอก
เสียอย่างคือมันมีไฟขึ้นสูงครับ ถ้าเราดับไฟตัวนี้ได้ จะเป็นผลดี เวลาไปแข่งขัน ไฟจ้า แจ้งจ่างป่าง อันนี้คือเว้าให้พี่น้องฟังเด้อนะครับ แบบพุ่งขึ้นมีแต่ดอก มีแต่ดอก ไฟไม่พุ่งสูงนี่ มันจะเป็นบั้งไฟดอกที่สวยงามนะครับ